สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ iyencafe นะครับ หรือเมดคาเฟ่นั่นเอง นี่
มันยังมีอันนี้อยู่เปล่า
เป็นครั้งแรกที่ผมมาที่นี่เลยนะ
สองทับสามสิบสองอาจจะต้องเป็นศูนย์ทับสามสิบ
มาอย่างแรกผมไปตรวจอวตารแบบ
คุณฟิตอวตารผ่านนะครับผมเขาเลยนะใช่ไหมฟิตไฟครับผมนะ
ครับผม ครับผม
อะไรนะ
ครับผมครับ โอเคอวตารผมผ่านนะ
Damn, that's a lot of people.
ไหนดูดิเขาทำอะไรกัน
ยินดีต้อนรับนะคะ
ทีมใครเนี่ย
ไอติมของลูกค้าครับผม
นี่ไอติมเหรอ
กินไม่เสร็จ เลยวางแช่ไว้ก่อน
มีไอติมอะไรบ้าง
มันเย็นไปเขาเลยไอติมมันเย็นไปเลยเขาเลยปล่อยให้มันอุ่นก่อน
คน
จี๊ดหัว
ทุกคนอยากกินไอติมอะไรกันเปล่า
โดนไหลปลายอะอย่างเงี้ย
มีรสกาแฟ มีช็อกโกแลต มีลำไยนะครับ
เอ้ยโอ้
มี
เลยนะให้กันอย่างนี้แม่งเอ้ยให้มาอย่างนี้อร่อย
ฮะ
อ่ะขอบคุณครับ
เคยหิมอะไรกันโอ้รสชาติรสแปลกๆอะ
เอออนุญาต
ได้เลยครับสักครู่เติมนมเสร็จละ
ก่อนนะครับ
สั่งสั่งได้เลยไหมครับ
สักก
ชิราขอเติมด้วย
ำครับ
สนใจรับอะไรไหม
โอ้ยสวัสดีครับคนน่ารักแหมอยากรับคนพูดจังเลยครับเนี่ย มีเอ่อไอไอติมแนะนำสักรส
อยากอยากได้
ไอติมแนะนำ
อยากได้กาแฟครับ
คุณลูกค้าอยากได้แบบ
กาแฟ
ครับ
ปกติหรือไม่ปกติดีครับ
อยากได้หวานหวานๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ แบบเอ่อแบบคุณจีกาเลยครับ
อะไร ทำอะไร
อุ้ยตายแล้ว
ไม่รู้สิคลิ้นว่ะแม่งไอ้กูคลิ้นว่ะคุณฟีเดย์อยากกินอะไรครับไหน
นี่ผมอยากกินกาแฟ
เออสวัสดีครับโอเคเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมีรสที่ชอบไหมครับ
รสนี้รสนี้
กาแฟกับ
ชอบรสนี้
มีชิปมีชิปครับมีชิป
เอาไปนะคะ
จะได้อีกไหมอะ
นี่ของเอา
รสอะไรวะรสพริกเผาว้าว
พอแกโดนนะครับโอเคสักครู่
ของชอบเลย
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ใช่ใช่
อืมโอเคครับโอเคโอเคไหนไหนครับ อันนี้กินได้เลยเหรอครับ
ชิมใช่ครับไปชิมชิมน้อยๆก่อน
ขอบคุณครับ
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บโอ้ย
อันนี้ครับคุณปันรับอะไรไหมเอ่ย
ผมลองชิมก้อนแรกนะโอ้รสชาติ texture นี่ดีนะครับดีนะแต่
กินทั้งลูกเลยเย็นขึ้นสมองเลยครับทุกคน โอ้
เผ็ดอ่ะ
ผมเย็นขึ้นผมเย็นขึ้นสมองเลย
อุ้ยพ่นไฟได้เลย โอ้ยตายแล้ว
โคตรเผ็ดอ่ะ
พ่นไฟได้เลยเหรอตึ
ผมนี่ถึงกับเย็นเลยครับ
โอ้ย
ไหนกินอีกลูกสิ
อร่อยไหมคะ
โอ้ อร่อยมากมีชิป
โอ้เผ็ดเผ็ด
คืนนี้ผมนอนไม่หลับแล้ว
แหมคนน่ารักถาม
กินกินไอติมกาแฟ
อร่อยอยู่แล้วสิครับ ขอบคุณที่ถาม
กินกิน
แล้วสรุปชายสุดหล่อพี่สาวเหมือนกัน
เอ๊ะนั่นอะไรอะ
พี่สาวสุดสวยคนนี้อีกคนนึง
อะไรอะ
พี่สาว
ใช่
เป็นแท่งเลย
น่ารักขนาดนี้
ติมเหรอครับเนี่ย
จะเรียกน้อง
ไม่
เอา
เดิน
เขาเขาเดินไปไหนแล้ว
เอ้าโดนงอน
มีรสที่
เขาเดินไปไหนแล้ว
โดน
ทำไมเขาเดินหนีไปแล้ว
เดินไปแล้ว
พี่น่าอาย
เดิน
เมื่อกี้ไอติมเหรอ เป็นแท่งเลย
ทำไมเพลงมันเล้าอย่างไงวะแป๊บนึง
<laughs>
เดินตามไปดูไหมว่าเขา
กาลิกาลิโก
ว่าเขาไปอยู่ตรงไหนทางนะอยู่ตรงทางนะ
ผมไม่เคยมาที่นี่เลยอะผมมาครั้งแรกอะ
อันนี้คือห้องหลบแหลกเนี่ย
เอาเหรอ
ไอห้องตรงเนี้ย
หลบแหลกเหรอ
หลบแหลก
อันนี้นะนี่เหรอนี่เหรอครับ
ถ้าแหลกก็เข้าห้องนี้
อ๋อ อันนี้คืออะไรที่ไหนอะ
สนใจรถไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอา อันนี้อันนี้คุณแหลกอยู่ปะเนี่ย <laughs> คุณคุณแหลกอยู่เปล่าครับ
ได้เลยครับ
อันนี้ที่เนี่ยอ้าว ไปไหนแล้วอะ
ผมเอามาให้ หนึ่งรถ
เอาเอาเดี๋ยว
ไปอยู่ไหนแล้ว
คุณแหลกเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันอะที่นี่ไหนอะอันนี้เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นเหรอ ยังไงเขาอยู่นู่น
นี่คือที่เล่นเกม
เนี่ยเขาอยู่ข้างบนอะ อ๋อสนุก
เล่นเป็นไหมครับเนี่ย สนุก
ผมผมไม่เคยเล่นสนุกมาก่อนอะแต่รู้อยู่อะมันต้องตีให้เขาปะตีให้เขารู้
เออ เนี่ย
กดอยู่เป็นไง
ตรงนี้ก่อนเนี่ยพอกดไปแล้วเนี่ย กดเลยให้ดู
ไหนครับ อ๋อแข่งกันเหรอสองคนเหรอ
กดเลย อ๋ออันนี้หนึ่งหนึ่งเลยนะ
ไหนไหนไหน ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด้งให้ลง
ไม่เข้า <laughs> ไม่ลงเลย
โอเคงั้นเราไปเล่นอย่างอื่นก่อนก็ได้ ดูดิ หมากล้อมเมาหมากล้อมเมาโอ้โหนี่ เอ้ย โอ้เขาใหญ่
โอ้ตรงนี้มี fan art กันเต็ม
สุดยอดเลย โอ้โหดเกินโหดเกิน
ไหน ข้างบนมีอะไรกัน
อะไร เอ้ยโอ้โห
อ๋อชมวิวตรงกลาง นั่นเอง อ้าวมีใครนั่งตรงนี้ด้วยแหละทุกคนผมเพิ่งเห็นสวัสดีครับ ไฮไฮ นั่งนั่งชมวิวอยู่เหรอครับ ขอโทษครับผมร้อนไหน
เออเล่นนะครับ
ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ มัน นี่เหรอ มันเล่นเป็นทีมแบบเนี้ย
เฮ้ย อย่างนี้โดนลุมเลย
<laughs>
ได้ได้หมด เอา
มันแบ่งยังไง
เอาเลื่อนไม่ไป อ้าว
มันเล่นยังไงอ่ะ
ใครเล่นใครเริ่มก่อนอ่ะ
ผมกดกิ่งไม้ได้เลย
เออน่าจะฝั่งคุณเริ่มก่อน
อ๋อ ผมตีได้เลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยอะไรนี่ขโมยไม้นะ
อ๋อมัน
คุณต้องกดคลิกค้างแล้วก็ลากลากถอยหลัง
โอเคครับ
มันจะมีเกจขึ้น
ไอ้สุดเลยปะ สุดๆเลยกันนะ โอเค
อุ้ย
เอาละไม้ไปไหนแล้ว <laughs> มาเบิกข้าวใหม่ คนผมได้มาสู้ใครไม่รู้
เอ้าคุณไม่ใช่คนยิงลงอ่ะคุณได้ต่อ
เอาเอาต่อ
อย่าแล้วโดน
โดน อ้าวลงลง โอเครอบนี้เป็นสีส้ม
ไปไม่
คุณบู อ่าเลื่อนลูกได้นะ ในโชว์ประสบการณ์หน่อย การเล่นสนุก
โอ้เบาคือ
ไอติมอร่อยไหมครับ ของแล้วของเต็ม
ยิงดีๆยิงดีๆ อ้าว
ลูกฟ้าเข้า <laughs> ลูกฟ้าเข้า
อ้าว เอาจบแล้วเหรอ
อ่าใช่
อืม
อ่าสนใจเล่นไหมครับ
เล่นไหมครับเนี่ย เอาคนเล่นได้ไหมครับ
ช่วยช่วยเลยครับโดนลุม
แล้วผมก็เล่นด้วยนะ
โอเค
โอเคนี่คือ
ไม่รู้ครับไม่รู้
อ๋อ
เออรอบนี้ผมอยู่คนเดียว
ผม
ตัวเองไม่เข้าเลย จะแพ้เอา
อ๋อมันมีอย่างสี่เหรอ
ใช่
อ๋อเพิ่งรู้ผมก็ยิงได้ทุกลูก
กูจะแพ้เอา โอ้โห ผมยิงลูกคุณสองลูกเข้าอ่ะ
อ๋อต้องยิงสี่ตัวเองนะ
ลูกผมนี่ไม่เข้า ใช่ โอ้มุมไม่ดีเลย
สนใจไหมครับสนใจไหม อ้าว อ้าวไม่แล้ว
เอ้าเอ้า
เขาหายตัว เขาหายตัวเขาไม่หมุนเขาหายไปเลยเขาหายไปเลย
อย่างโอ้
ลองส่งดูเบอร์เข้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เข้าเลย
โอ้ยโอ้ย อุ้ย
โอ้โห
ไม่ได้อย่างนี้ผมต้องชิงก่อน
ไม่ไม่นะ
มุมนี้ดีกว่ามุมนี้ดีกว่ามั่นใจ
บูสกัดเขาเร็ว หักหักไม้เขาหักไม้เขา
โอ้ยไม่ลง
อะ
ไม่ไม่ได้
ไหนอะ
หักไปแล้ว
ไม่ลง
เอ้าแล้วลุกไปเหรอ
ยิงไม่ลง
มัน
two thousand years later.
เราต้องเก็บสีฟ้า
ต้องเก็บ
เออแล้วสีฟ้าโอ้โห
นี่ชิ่งไง ลูกชิ่ง
เฮ้ย
เฮ้
โอ้โห
ย
นิดเดียวเอง
เฮ้ย
นิดเดียวเอง
เดียวโอ้
ไม่ชนมุมไม่ชนมุมอ่ะ
เดียวเอง
ไม่ชนมุมเฉย
เรียบร้อยแล้ว สิ่งดำไงก็เข้าปะ
เย้
เหลือ
ไม่หวั่นไม่หวั่น
เลย ลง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 
โอ้โหได้อยู่
ได้อยู่
อีกอีกตาไหมอีกตาไหม
ได้ครับได้ อ่า
แล้วรอบรอบนี้คุณอยู่คนเดียว
ผมลงอยู่คนเดียวแล้ว <laughs> สลับกัน ผมผมมาฟังขา
สลับกันครับ
อ้าวเฮ้ยผมเล่นผิดฝั่ง <laughs> ด้วย
มาหา
เฮ้ยผิดฝั่ง
เอ้าโอ้โหผมอุตส่าห์จัดให้
ผมไม่ได้ผิดฝั่งโคตรแย่เลย
โอ้โห
ผมดูผิด ผมผมง้างผิดด้าน
โอ้โห
แย่เลย เอาคุณบูหาย
เห็นเห็นยืนดูตั้งนาน
แรงอย่างดีเลยอะเมื่อกี้ ไม่ผมตีไม่ได้ทีอะ
เอ้ามันยังมัน
เดี๋ยว
เอ้าทำไมยังไปตามทีมผมอยู่
มามาเดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปยาวแล้วกัน
อะไรวะเนี่ย
มันเล่นยาวเลยอะ
อ๋อคุณต้องดูตรง <laughs> คุณต้องดูตรงสีนะครับสีมันจะขึ้นบอกตรง ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เป็นสีฟ้าครับ
อ๋อไอตรงขอบสนามใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มันก็ยังฟ้าอยู่อะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกี้ยิงไม่เข้านะ
ยังฟ้าอยู่ยังฟ้า
เกมคือบัฟกันเลยเฮ้ยผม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 โดน
ตะกี้ยิงไม่เข้านะลูกยาวอ่ะ เดี๋ยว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 
ผมโดนเกมละเกผมโดนเกมละเก
เดี๋ยวดิ
โดนละแก
ผมโดนเกมละแกครับ เดี๋ยวตามผมไปไหนอะ
อะไรครับเนี่ยอ่า
ตะกี้ตะกี้ไม่เข้านะ
ผมยิงลูกขาวลงแล้ว ผมยิงลูกขาวลงแล้ว
เออเป็นไงอะ
มาสลับสีหรือเปล่าสลับสีไหมโอเคสลับแล้ว
มันเป็นแดงให้ผมเลย โอเค หายบั๊กแล้ว
เดี๋ยวแล้วตะกี้เข้า
จะโดดเกมเล่นแล้ว
อ่ะ
แล้ว
ตะกี้เข้าเลย
โคตรแย่
เอ้าเราได้ห้าแต้มแล้วอ่ะ ผมได้ห้าแต้มตั้งแต่เมื่อไหร่
ไล่เร็วมาก <laughs> ไปเร็วมาก
โดนเกมกลั่นแกล้งไม่ให้เล่น
แย่มากครับเกม ผมว่าอยากให้ลงสองลูกก็แย่จัง
อ่านะได้อีกลูกนะ เอาเอา
อ้าว
ฮะฮะ
เข้าเหรอ
ฮะ
ฮะ
มันมันเข้าเมื่อกี้ลูกลูก
ฮะ
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เกมละเก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมโดนเกม ผมไม่เข้าใจ
ตัวตัวลำเอียงตัวลำเอียงเอา
อะไรอะ
ผมโดนเราเอียง
เอียงลำเอียง
ผมโดนเกมเราเอียงครับ
ลำเอียงสองมาตรฐาน
ผมลงไม่ได้นี่ผมคนเดียวเนี่ยไม่ไปได้ไงเกม
ลำเอียง
เราไม่ได้เราไม่ได้
อะไรเนี่ย
อะไร
เมื่อกี้มันวาร์ปเข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวตะกี้ก็เห็นนะ
นี่กูใช้พลังงานจิตเลยป่ะเนี่ย
เฮ้ย ลูกข่าวก็ไม่ลงอะไรครับเนี่ย
นี่นี่กูใช้พลังงานอะไรป่ะกับเนี่ย
โอ้ ไม่อย่างงี้
กูจะปล่อยปล่อยพลังฮาคิเปล่าเนี่ยปล่อยฮาคิ ปล่อยออร่าแบบลูกลูกขยับ
แข็ง
ดีครับ
ต้องยังไงคะ
ติดแล้ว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 ติด
พนุ่ม
ใช่ คนมันแถวนี้คนเยอะก็เลยกลัวเสียวตัวจะแตกนิด
พนุ่มกินไอติมอย่างพนุ่ม
ใช่
กินแล้วจะกินอีกได้ไหมอะ
กินได้กินได้สั่งได้เลยพ่อหนุ่ม
ได้ได้
มันมีคนตักเยอะแยะเลย
หลายเดือนแล้ว อันนี้ควรจะบินไปไหนเนี่ย
ได้พ่อหนุ่มแต่พ่อหนุ่มอยากกินไอติมไอติมลุงข้างหลังนะพ่อหนุ่มถ้าอยากกินก็ทำเควสได้นะพ่อหนุ่ม
ตักเองได้เลยเหรอ
อ่าพี่ทำนิวไอซ์
อยากกินเนี่ยมันมันมันตักไงอะ
พ่อหนุ่มอยาก
อยากได้
ตักพ่อหนุ่มพอดีจอกไปจอกไป
อ๋อ
มันจะได้ไม่ต้องเป็นอย่างนี้
อ้าว เอ้า เดี๋ยวตาก
โอเคเดี๋ยวมา
อันนี้เนี่ยสายออฟตัส
พ่อหนุ่ม
สายออฟตัสอยู่แล้วก็สายเวีย
โอเคครับขอบคุณครับ
ใช้ได้อยู่
ยังเลย
มันไม่เหมือนกัน
แสงสีฟ้ามันเป็นอันตรายต่อลูกตา ต้องจำไว้แต่มันไม่ได้ละแต่มันไม่ได้กันแสง ยู วี
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะหรือจะพูดอย่างนี้ไม่ได้
อุ้ยชิบหายแล้วจะจะจะขายกบมาชิบหายแล้วจะขายกบมาจะขายกบ
มีคนต้องไปกินข้าวแล้ว
จะขายกบ
ขาย ขาย
ว่าจะยอมไม่กินข้าวแล้วจะไปบ้านเฉย
กดล่างไงเหรอ ขอบคุณครับ
มะนาวก็ได้นะมะนาวเหมือนมิ้นมากกว่า
งั้นเดี๋ยวมานะคะ
เดี๋ยวมันทำมัน
ไอ้ฉันก็ไม่รู้นะว่าชุกมินนี่มัน มันมีความสามารถนี้ด้วย
กินไอติมมะนาวแล้วทำท่าแบบเปรี้ยวสุดใจ
หนึ่งลูกแล้วเสียงเปลี่ยนหนึ่งที
สัตว์ตัวดี
ไม่นะ
อุ้ย
แต่ว่าผมไม่ใช่พนักงานตักไอติมนะผมแค่มา ขโมยงานเขาทำ
อ๋อนี่นี่นี่ขโมยงานนี่
เอาคุณไม่ใช่พนักงานหรอกเหรอ
เอาครับ
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้น
เอ้าแต่มันขึ้น staff ดิบนหัวคุณอะ
จริงค่ะ
ผมผมเป็นพนักงานนะแต่ผมไม่ใช่คนตักไอติมผมผมไม่ใช่เป็นตำแหน่งนี้ไง
ตำแหน่งตำแหน่งคุณคืออะไรอะ
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผมคือ entertain
อ๋อ
เอาไอติมผมกลับคืนมา ไอติมผม
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดู ดู ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคนผิดคน มีคนตามหามีคนตามหาจริงๆด้วยนี่ป่ะ
ติมกับคืนมา
ให้นี่แทนไหมครับให้ให้นี่แทนไหมครับ
นี่นี่ครับ
ให้นี่แทนไหมครับ เขาเขาทำ เมลเขาขโมยปะ
ไอเต็มฟรีอร่อยมากครับ
ไอแม่งวิ่งล้อเปียมินหัว
ไอติมก็เอานะ เราสายจริง สนใจกินไหมครับสนใจกินไหมครับ
อะไรนะสงสารมากเจอไอติมของเองแต่ไม่สามารถเอาคืนมาได้
อร่อยไหมอร่อยไหม เขาแบบนี้แมวแบบวิ่ง เขาให้ลองคุณไหนเขาให้คุณลองกินอ่ะ
สวัสดีครับอร่อยมากครับ
ผมอยากกินกล้วยข้างล่างก่อนอะเหลือแค่ไอติมทำไง
เหลือมือสิครับ
ไอติมลอยแล้ว
วันนี้
เดี๋ยวไม่เหลือสองลูกก็ เฮ้ย
อ๋อเจ้าของไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
นี่ไงเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเก็บสี่ลูกไปเหรอมันเหลือแค่สองลูกก็แล้วไอติมมันลดลงแล้ว
ตีเลยตีเลย
กินโชว์หน้าเจ้าของไหม
โคตรแย่เป็นคนงี้อะ
เนี่ยเขามีน้ำตาลหวาน
วิ่งราว
แมวตัวเดิมเลยคุณเขาวิ่งราว
เราได้ไอติมแล้ว
โอ้ยยากเหมือนกันนะ แต่คุณบูลองหยิบ
ตอนแรกผมตกใจหมดเลยว่ามีคนเลี้ยงแล้วผมไปพาของเขา
เอ้าไม่มีใครเล่นอยู่เมื่อกี้แล้วต้องมีคนนั่งเล่นอ่ะ ไหนๆคุณคุณบูให้มันเลี้ยงแล้วกันได้ไหมผมเห็นมีคนเล่นผ่านด้วย เฮ้ย
อ๋อแล้วคือต้องหยิบแล้วห้ามห้ามให้มันถล่ม
มามาตามผม เอ้า มันทำไมมันยืนตลบอ่ะมันมันมัน มันไม่ได้วัดไอ้นี่เหรอเรียงเรียง
รู้ได้ไงเลยเนี่ย
โอ้ อาการไงเราเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย ฟึบเฮ้ย
เฮ้ย ไม่รอดนะเดี๋ยว เฮ้ย เริ่มเอียงขวาไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียว
เอาเลย คุณบูจะรอดไหมคุณบู หยิบยังไงมาเนี่ยผมมาเนี่ย รอดรอด หยิบแล้วครับ
เย้ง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 
มีอะไรมานั่งดูเย้
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาตรงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
คุณโอโต้
เฮ้ยเฮ้ยได้ยังไงวะเอ้ย
เฮ้ย
เอาทุกคน
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เอ้ย
ยังอยู่อยู่เฮ้ย
เอาแล้ว ปึ๊บ
โอ้โหฟิสิกส์ฟิสิกส์
เฮ้ย
เอ้ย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 
มันก็อยู่ตรงกลางก็รอดปะ
เอ็นเริ่มมีคอรหา
คนละหาวอโต้
เสียวเสียว เฮ้ย
ใครเรียก เฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหกรรมการเลย
เอาลิงไหม
โอ้โหโอ้ยังอยู่ยังอยู่ เอาละเอาเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยว
กลางกลางกลางนี่
โอเคการรอด
ทำไมจู่ๆชื่อนี้ก็โผล่ขึ้นมา
เริ่มเริ่มเหลือไม่กี่อันแล้วอ่ะ
แล้วสบายแล้วสบายแล้วใช่ไหมคุณ เคี้ยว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 หลุด อาการแกบ่อยนะอาการแกบ่อยนะ อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยเลยคุณโบแพ้เลย ไอ้ถืออะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวโอ้ย อ๋อ เอาเก็บแล้วเหรอครับ ไอ้ ไอ้นี่ไม่มีใครกินไม่เอา อร่อยเหรอ ไหนไหน กินได้จริงเหรอครับ อ่ะ <laughs> แสบท้องเลยครับ แสบท้องเลย อันนี้ไม่เก็บไหนเหรอ นี่เผา โอ้ เดี๋ยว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  ยกจับดีๆนะครับจับดีๆกินไปแสบท้องกันเนี่ยหมดเนี่ย ครับบายบาย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
โอ้ยมันหมุนติ้วๆเลยโอ้ย
ร้านเขาดูฝุ่นได้ไงอะ
เราควรปล่อยเมาส์
ซีโอกลับมาแล้ว
ชนแล้ว
มีคนเกาะมาอีกคนแล้ว
ฮะไหน ไหนอ่ะ
มีคนเกาะอีกคนแล้ว ไป เครื่องดูดฝุ่นกับตุ๊กตางูๆหนึ่งตัว
ไปเลยครับ
เนี่ยสอนให้รู้ว่าเราควรหาว่าใต้ที่มันนั่งต่อต่อกันได้เลย
รถไฟรถไฟว้าว
คุณนุ่มนั่งอยู่ตรงส่วนไหนของผม
หน้าสั่นสั่น
หลังสุด
เดี๋ยวผมมาสามสองหนึ่งแล้วเปิดไมค์
ไม่ใช่บนหัว
ลองลองลงดิคุณนุ๊ก
โอเคครับ
ทำไม
ไม่ดีนะ
ลองลงดิ
ต่อสู้กับผมได้
ทำไหม
เฉาก๊วยของอาจารย์หมดไปแล้ว
เออเออ
ได้บอกเลยว่ารสชาติเฉาก๊วยจะเป็นโคตรบาทเลยอย่าหาซื้อกินนะครับผมเสียไปเกือบสี่สิบบาทไปเฉาก๊วยโง่ๆไอ้เหี้ย
ใครบอกซื้อเซเว่น สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่เฉยๆดิลองดึงดิ ตัวหมุนแล้ว
เป็นไงบ้างครับ iyencafe ใครที่สนใจเข้ามาได้นะครับ แบบนี้ เปิดทุกวันศุกร์นะ แล้วเขามีให้ donate ด้วยนะครับใครอยาก donate ก็สนับสนุน donate เขาได้เลยนะครับ ทุกคน ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย